สวัสดีครับวันนี้บุญเลิศประกันภัยนำสาระดีๆในเรื่องของ การต่อ การเลือกประเภทประกันภัยนะครับว่าในกรณีถ้าเรารถเราใช้มาเกินเจ็ดปีนะครับแล้วก็ บริษัทประกันภัยนะครับไม่รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับเราเหมือนเดิมนะครับเราควรจะเลือกประกันประเภทไหนที่ใกล้เคียงหรือมีความคุ้มครองที่ เหมือนกับประกันประเภทที่หนึ่งหรือใกล้เคียงมากที่สุดนะครับวันนี้เรามาคุยในรายละเอียดกันครับ ครับหลายๆคนที่ ใช้รถยนต์นะครับส่วนมากก็จะใช้กันเกินเจ็ดปีนะครับซึ่งปัญหาหนึ่งที่พบกัน โดยตลอดก็คือในเรื่องของเมื่อครบเจ็ดปีนะครับบริษัทประกันภัยก็จะไม่รับ ในการทำประกันชั้นหนึ่งให้กับเรานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับบริษัทประกันภัยก็จะรับทำประกันชั้นหนึ่งให้กับรถยนต์ที่มีอายุไม่เกินเจ็ดปีนะครับแต่บางกรณีนะครับลูกค้าก็จะ ได้รับการต่ออายุประกันภัยประเภทที่หนึ่ง นะครับ มากกว่าเจ็ดปีนะครับซึ่งบริษัทก็จะพิจารณาในเรื่องของประวัติการเคลมของลูกค้านะครับหรือว่าการทำ ประกันต่อเนื่องกับบริษัทนะครับก็จะอนุโลมเป็นบางกรณีนะครับแต่ส่วนมากก็จะไม่เกินสิบปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ประโยชน์ของการทำประกันภัยประเภทที่หนึ่งนะครับซึ่ง ถ้าเราทำประกันภัยประเภทที่หนึ่งนะครับซึ่ง ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของ หนึ่งถ้าเราประสบเหตุนะครับที่ไม่มีคู่กรณีนะครับหรือว่ากรณีชนแล้วหนีนะครับเราก็ยังเคลมได้นะครับแต่ว่าประกันภัยประเภทอื่นๆนะครับหากไม่มีคู่กรณีหรือชนแล้วหนีแล้วเราไม่สามารถพิสูจน์ผู้ที่มาชนเราได้นะครับ บริษัทประกันก็จะไม่คุ้มครองในเรื่องของการซ่อมรถให้กับเรานะครับ ดังนั้นเมื่อรถยนต์เราเกินเจ็ดปีนะครับแล้วบริษัทก็ปฏิเสธการทำประกันภัยประเภทที่หนึ่งกับเรานะครับเราควรจะเลือกประกันภัยประเภทไหนนะครับที่จะคุ้มครองใกล้เคียงกับประเภทที่หนึ่งมากที่สุดนะครับวันนี้เรามาฟังรายละเอียดกันครับ ครับความคุ้มครองของประกันประเภทสองบวกนะครับก็คือคุ้มครองความเสียหายที่เกิดกับรถยนต์คันที่เอาประกันภัยนะครับในกรณีที่รถยนต์ชนกับยานพาหนะทางบกนะครับแล้วก็จะมีความคุ้มครองในเรื่องของ ความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรือว่าทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับรวมถึงคุ้มครองผู้โดยสารที่อยู่ในรถคันที่เอาประกันภัยนะครับแล้วก็มีความคุ้มครองในเรื่องของประกันอุบัติเหตุค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ในกรณีการประกันตัวผู้ขับขี่ นะครับรวมถึงกรณีรถยนต์สูญหายหรือว่าไฟไหม้นะครับประกันประเภทสองบวกก็จะให้ความคุ้มครองทั้งสิ้นนะครับส่วน ประกันประเภทสามบวกนะครับก็จะเป็นประกันที่มีความคุ้มครองรองลงมาจากประเภทสองบวกนะครับซึ่งเงื่อนไขแรกก็คือเป็นเรื่องของความคุ้มครองในเรื่องของความเสียหายต่อรถยนต์คันที่เอาประกันภัยนะครับกรณีต้องเป็นรถยนต์ชนกับยานพาหนะทางบกนะครับซึ่งก็ต้องพิสูจน์คู่กรณีได้เช่นกันนะครับแล้วก็คุ้มครองในเรื่องความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรือว่าทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับรวมถึงคุ้มครองผู้โดยสารที่อยู่ในรถคันที่เอาประกันภัยนะครับแล้วก็จะมีความคุ้มครองในเรื่องของประกันอุบัติเหตุค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็การประกันตัวผู้ขับขี่นะครับแต่ว่าประกันประเภทสามบวกนะครับจะไม่มีความคุ้มครองในเรื่องของรถยนต์สูญหายหรือว่ารถยนต์เกิดไฟไหม้ขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับดังนั้นในการที่เราจะเลือกทำประกันภัยนะครับเราก็เลือกให้เหมาะกับมูลค่ารถของเรานะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือบริษัทประกันภัยก็จะมีหน้าที่ในการที่จะรับความเสี่ยงนั้นไปนะครับในการจัดการความเสี่ยงแล้วก็คุ้มครองรถของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นสาระดีๆวันนี้นะครับที่นำมาฝากให้กับทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับในช่อง YouTube ของประกันภัยดีๆบุญเลิศประกันภัยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ